สวัสดีครับกิจจากร้าน The Puffin House นะครับวันนี้กิจจะมาแนะนำเป้น่าใช้นะครับในงบ 7,000 บาทครับผมจะมีรุ่นอะไรกันบ้างแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยสำหรับรุ่นแรกนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆที่กำลังหาเป้สักใบในงบ 7,000 บาทนะครับนั่นก็คือรุ่น Amber นะครับผมกับรุ่น Stout สีเขียวตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะน่าจะได้เห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆทั้งในคลิปด้วยแล้วก็ในเพจของร้านเราด้วยนะครับตัวนี้ Amber ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้จะมีแต่สีนี้เลยก็คือสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี้ Amber นะครับขนาด 44 ลิตรนะครับของคุณผู้หญิงนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น Stout นะครับขนาด 45 ของผู้ชายนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับจะเหมือนกันนะครับผมจะต่างกันที่ 1 คือชื่อรุ่นนะครับ2ก็คือตัวสายสะพายตัวนี้นะครับผมแล้วก็3ก็คือจุดตรงนี้ ที่เอวของเขานะครับสายรัดเอวของเขานะครับความต่างนะครับของชายหญิงมีทั้งหมดแค่3อย่างอย่างที่แจ้งไปนะครับผมแต่ว่าอันนี้ในเมื่อเป็นรุ่นเดียวกันผมก็จะขอเปิดฟังก์ชันเฉพาะของ Stout ให้แล้วกันเนาะเพราะว่าฟังก์ชันก็จะเหมือนกันแหละนะครับแต่เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ Stout เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมขนาด 45 ลิตรนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้เป็นระบบฟองน้ำนะครับผม ปรับไซส์ขนาดความยาวของหลังได้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ XS นะครับ S แล้วก็ M ไปถึง L เลยนะครับตัวนี้ปรับเองได้เลยโดยด้านหลังเนี่ยก็จะมีระบบเหมือนตีนตุ๊กแกแหละง่ายๆก็ให้เราดึงแล้วก็ปรับเลื่อนขึ้นลงได้ตามสบายนะครับด้านหลังจะเป็นฟองน้ำแน่นๆติดหลังแบบนี้นะครับนุ่มๆเนาะ ช่องการเปิดก็จะเปิด ด้านบนนะครับเหมือนกระเป๋า backpack ทั่วไปเลยครับเปิดด้านบนแบบนี้นะครับเพื่อหยิบของเข้าออกอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องเปิดด้านล่างอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็มีตัวล็อก แบบนี้ครับ ด้านล่างมันไม่มีผ้ากั้นนะสำหรับรุ่นนี้ สิ่งที่พิเศษที่ให้มาเพิ่มก็คือตรงนี้ พอเราเปิดหมวกกระเป๋าขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะมี rain cover ให้แล้วนะครับสำหรับรุ่น Stout และ Amber นะครับก็จะมี rain cover ให้แล้ว ผ่านไปแล้วครับรุ่นแรกสำหรับเป้น่าใช้ในงบไม่เกิน 7,000 บาทนะครับ Stout แล้วก็ Amber เอาละครับเป้น่าใช้รุ่นที่2นะครับตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับก็คือ Deuter นะครับอันนี้มาในรุ่น Futura Pro นะครับตัวสีดำเนี่ยเป็นของผู้หญิงจะมีขนาด 38 ลิตรส่วนสีเขียวนะครับก็จะเป็น Futura Pro 40 ลิตรนะครับของผู้ชาย จะแนะนำ1ใบก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าฟีเจอร์จะเหมือนกันจะได้ไม่เสียเวลามาดูตัวนี้นะครับสีดำช่องการเปิดนะครับก็จะ เหมือนกันเหมือน backpack ปกติทั่วไปนะครับ เปิดบนนะครับเปิดบนอย่างนี้ นะครับแล้วก็เปิดล่างด้านล่างนะครับแต่ว่าของ Deuter ตัว Futura Pro ตัวนี้ก็จะมีส่วนผ้ากั้นด้านล่างโดยจะแบ่งโซนกลางกับโซนล่างนะครับโดยใช้ซิปเป็นตัวล็อกนะครับนี่ จะมีซิปอีกทีหนึ่งนะครับ rain cover จะอยู่ใต้นี้นะครับตรงก้นกระเป๋า rain cover ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตาโลโก้ Deuter อยู่นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีช่องที่เป็นผ้ายืดด้วยเผื่อจะได้หยิบอะไรที่ต้องหยิบใช้บ่อยๆสะดวกนะครับหยิบตรงนี้ได้เลยแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยสองฝั่งตรงนี้ข้างกระเป๋าอ่ะก็จะมีช่องเก็บของพิเศษด้วยมีทั้งสองข้างนะครับรูดโดยซิป นะครับผมระบบล็อกเป็นซิปนะครับสองข้างอย่างนี้ นะของกระจุกกระจิกก็ใส่ได้เลยนะครับที่เก็บไม้เทคนะครับที่เก็บไม้เทคตรงนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ช่องใส่ขวดน้ำ2ช่องนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเปิดหมวกกระเป๋ามาก็จะมีช่อง ตรงนี้นะครับเอาไว้เก็บของด้านบนหมวกกระเป๋าก็จะมี ที่เก็บของเช่นกันอีกช่องหนึ่งนะครับด้านหลังครับระบบหลังของ Futura Pro ตัวนี้รุ่นเริ่มต้นตัวนี้มันจะเป็นหลังตะข่ายนะครับมันจะได้เรื่องของการระบายอากาศแล้วก็การยืดหยุ่นเวลาที่เรางอหลังหรือเรานั่งอะไรเงี้ยตรงนี้มันจะไม่ได้ตามติดหลังเราไปนะครับก็จะทำให้เราระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็ต้องคำนึงถึงของที่เราแบกอยู่ข้างในด้วยนะครับเพราะว่าไอ้หลังตะข่ายครับฟองน้ำมันไม่ได้เยอะพอซึ่งที่จะให้ความนุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของกับตัว support ของเป้ก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับเราจะได้ใช้ support ของมันอย่างเต็มประสิทธิภาพของเป้ใบนี้นะครับผมมีสายโหลด drifter มาให้แล้วนะครับส่วนใหญ่ backpack เริ่มต้นก็คือจะเริ่มมีมาให้หมดแล้วนะครับการปรับหลังของ Futura Pro ครับมันเป็นรุ่นเริ่มต้นเพราะฉะนั้นตัวนี้หลังมันจะ fix มานะครับก็คือไม่สามารถที่จะปรับได้ยังไงก็ตรวจสอบด้วยว่า ขนาดความยาวหลังของคุณเท่าไหร่จะเหมาะกับใบนี้ไหมนะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่อยากจะเดินทางสัก2วัน1คืนหรือว่า3วัน2คืนนะครับใบนี้เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องการแบกน้ำหนักด้วยนะครับอาจจะไม่เยอะมากแต่ว่าสบายหลังแน่นอนนะครับยังไงก็ฝาก Futura Pro ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยครับ ใบที่3ครับอันนี้เอาใจคุณผู้หญิงหน่อยนะครับขนาดเนี่ยเกือบจะ50แล้วก็คือ46นั่นก็คือ แบรนด์ Osprey นะครับรุ่นไคขนาด46ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวของไค46นะครับตัวรูปทรงกระเป๋าของเขาก็จะเป็นออกแนวเรียวยาวนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับเป็นฟองน้ำ ผสมตะข่ายนะครับก็คือจะได้เรื่องความนุ่มด้วยแล้วก็มีระบายอากาศให้ด้วยนะครับ มีความยืดหยุ่นด้วยรับน้ำหนักได้ดีด้วยระบายอากาศได้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับก็ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาถ้า เรื่องของสายตรงที่รัดเอวอะครับ Kite เนี่ยจะมีสายที่โอบเอวจะมีสายที่ค่อนข้างสั้นกว่ารุ่นอื่นๆนะครับแต่ว่าผู้หญิงคนไหนที่เป็นคนที่เอวเล็กเอวคอดนะครับก็ใช้ใบนี้ก็จะดีหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันสั้นครับทำให้มันไม่เกิดปัญหาที่ว่าแบบเราเอวเล็กเกินแล้วพอ ติดตรงนี้ไปแล้วดึงยังไงมันก็หลวมครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับช่องการเปิดนะครับก็ เหมือนกันครับเปิดบนแบบนี้นะครับเปิดบนแล้วก็เปิดล่างนะครับตัวนี้นะครับจะมีผ้ากั้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ระบบซิปนะครับมีผ้ากั้นอยู่แต่ไม่ใช่ระบบซิปนะครับจะเป็น bucket นะครับสามารถถอดได้จะเป็นเหมือนตรงเนี้ยถอดได้ถอดออกเข้าออกได้เหมือนกันนะครับ rain cover อยู่ด้านล่างกระเป๋านะครับผมจะเป็นสีเขียวแบบนี้จ้ะ สีเขียวแบบนี้ นอกจากนั้นนะครับตัว Kite 46เนี่ยของคุณผู้หญิงเนี่ยก็ยังเปิดด้านข้างได้ด้วยนะครับ เปิดด้านข้างได้นะแต่ว่าจะเปิดได้แค่ข้างเดียวนะครับตัวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่องลับเอาไว้เก็บของนะครับผมจะไม่ทะลุถึงโซนกลางที่เอาไว้สัมภาระ หลักของเรานะครับใต้หมวกก็จะเป็นผ้าตะข่ายนะครับเอาไว้เก็บของมาพร้อมกับ keychain เหมือนกันนะครับเอาไว้ห้อยกุญแจอะไรต่างๆได้เลย ด้านบนก็จะมีตรงนี้หมวกกระเป๋าก็จะมีที่เก็บของอีกอันหนึ่งนะครับผม พอถัดมาเป็น Kite เนี่ยครับก็จะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะครับของแบรนด์ Osprey นะครับด้วย ตัวขนาดกำลังดีแล้วก็ราคาอย่างที่เราบอกน่าใช้ไม่เกิน 7,000 ด้วยนะครับ ตรงที่เก็บไม้เทคเนี่ยนอกจากมีข้างหลังแล้วเนี่ยก็จะมีข้างหน้าอีกด้วยที่เราเห็นเป็นสายใสๆนี่ครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็น Osprey ครับตัวจุดไฮไลท์ของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือตัวนี้ตรงสายใสๆตรงนี้นะครับมันอยู่ข้างหน้าครับที่เก็บไม้เทคซึ่งก็แปลว่าคนที่สะพายเป้อยู่นะครับก็ไม่ต้องให้ใครมาช่วยไม่ต้องบอกแกช่วยหยิบไม้เทคข้างหลังให้หน่อยนะครับตัวนี้เราสามารถช่วยเหลือแล้วก็ดูแลตัวเองได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยกระแสที่แบบว่าเดินป่าคนเดียวอะไรแบบนี้ก็มีค่อนข้างเยอะเราจะได้ไม่ต้องพึ่งใครด้วยเพราะว่าทุกคนที่ไปเดินก็เหนื่อยลำบากอยู่แล้วเราถ้าเราช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะทำให้ทริปนั้น happy ครับเดินสนุกขึ้น นี่ครับมีสายตรงนี้มีกระเป๋าสองข้างนะครับเหมือนกันรุ่นที่ผ่านๆมาก็มีนะครับ นี่ตรงนี้โอเคครับหลังก็สามารถปรับได้นะครับของ Kite เนี่ยก็จะจริงจังขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะว่าหลังก็จะเป็นอย่างที่เราแนะนำผ่านไปก็คือถ้าเป็น Futura Pro ก็คือปรับหลังไม่ได้ถ้าเป็น Amber กับ Stout เนี่ยก็คือปรับได้หมดเลยใช่ไหมครับในระบบตีนตุ๊กแกใช่ไหมตั้งแต่ XS ไปจนถึง L เลยแต่ว่าถ้าเป็น Kite ก็จะจริงจังขึ้นมาหน่อยเพราะว่าจะมีทั้งจำแนกเป็น2ไซส์ครับจะเป็น XS ถึง S แล้วก็ S ไปจนถึง M นะครับจะเป็นแบบนี้สำหรับรุ่นที่ขยับขึ้นมาอย่าง Kite ตรงนี้ก็ใช้วิธีการปรับเหมือนเดิมก็จะเป็นตีนตุ๊กแกอยู่ด้านหลัง นะครับฟังแต่เสียง แบบนี้นะครับผมตัวนี้ไค46 ลิตรนะครับสามารถใช้เดินทางได้ตั้งแต่ 3 วันจนถึง 5 วันขึ้นไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิน 5 วันนะครับผมคิดว่าถ้ามีเต็นท์ด้วยหรืออุปกรณ์ทำครัวด้วยเนี่ยคิดว่าควรจะอัพเป้ให้เพิ่มขนาดมากกว่านี้มากกว่าเพราะมันจะแน่นเกินไปเพราะว่าตัวไคมันไม่ใช่ทรงอ้วนออกข้างเหมือนฝั่งเกเกอรี่นะครับมันจะเป็นสูงเรียวยาวขึ้นด้านบนเพราะฉะนั้นนะสัมภาระที่ยัดไปเนี่ยโอเคแหละครับถ้าสมมติว่า 4-5 วันได้ถ้าสมมติ 4-5 วันแต่มีทั้งเต็นท์มีทั้งอุปกรณ์กล้องมีทั้งอุปกรณ์ทำครัวคิดว่าอาจจะต้องเพิ่มขนาดดีกว่านะครับเพราะว่าใบนี้อาจจะแน่นเกินไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเป้น่าสนใจใบสุดท้ายกันเลยดีกว่าเอาละครับมาถึงเป้ใบสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับเป้น่าใช้ในราคาไม่เกิน 7,000 บาทครับรุ่นสุดท้ายนะก็คือลุคจากแบรนด์ออสเปนะครับ ลูกขนาด 50 ครับตัวนี้เป็นน้องใหม่ที่เข้ามาที่ร้านเรานะครับลูกเป็นกระเป๋าสายเบา ultralight นะครับด้านหลังเป็นตะข่ายแบบนี้มันจะคล้ายๆ Atmos นะครับแต่ว่าตะข่ายเนี่ยจะไม่ได้หนาและก็แน่นเท่า Atmos เพราะตัวนี้เป็นซีรีส์ ultralight นะครับจะเบามากๆนะครับมาดู หน้าตาด้านหน้าของลูกกันก่อนนะครับ ช่องการเปิดบนล่างครับตัวนี้เปิดข้างไม่ได้นะครับ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะครับลืมบอกไปว่าทุกใบที่เราแนะนำตั้งแต่ใบแรกจนถึงใบนี้นะครับมี ที่ใส่ถุงน้ำให้หมดแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบเป็นคนหิวน้ำแต่ไม่ชอบแบกขวดน้ำตรงนี้ก็จะมีให้หมดแล้วแทบทุกใบเลยทุกใบเลยที่แนะนำมาเมื่อสักครู่นะครับก็ใส่ได้ถึงขนาด3ลิตรเลยนะครับตรงนี้นะครับกลับมาที่เจ้าลูกใบนี้นะครับลูก50ตัวนี้ใส่ได้ทั้งด้านบนอย่างนี้นะครับแล้วก็ เปิดล่างได้ด้วย เปิดล่างได้ด้วยนะครับแล้วก็ลูกก็จะมีผ้ากั้นอยู่ด้านล่างนะครับตัวล็อกไม่ใช่ซิปนะครับตัวล็อกจะเป็น buckle หรือว่าไอ้เจ้าอย่างเงี้ยแหละครับตัวล็อกจะเป็นแบบนี้สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับมี rain cover ให้แล้วนะครับ rain cover นี้สีเขียวแบบนี้นะครับอยู่ด้านล่างของกระเป๋า ลูกไม่มีช่องด้านหน้านะครับช่องด้านหน้านี้ไม่มีนะครับผมช่องใส่ขวดน้ำเนี่ยจะให้มาใส่ได้ทั้งแนวตรงก็ได้หรือใส่แนวทะแยงก็ได้นะครับ ก็ที่ต้องบอกให้ละเอียดเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันไม่สำคัญใช่ไหมแค่ขวดน้ำแต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าทุกคนคิดภาพจริงถ้าใส่แนวตรงครับมันไม่มีใครที่จะหยิบขวดน้ำแนวตรงในขณะที่สะพายเป้อยู่ได้ด้วยตนเองต้องให้เพื่อนหยิบให้แต่ว่าพอเป็นแนวทะแยงครับคนที่สะพายอยู่ครับก็สามารถที่จะหยิบขวดน้ำทั้งหยิบแล้วก็เก็บได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องพึ่งใครเวลารีบๆทุกคนเหนื่อยหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือไวกว่าดีกว่านะครับมีช่องตรง hip belt หรือว่าตรงเอวมาให้แล้วกระเป๋า ทั้งสองข้างนะครับมีกระเป๋าหมดเลยนะครับ เนี่ยครับทั้งซ้ายและขวาของกระเป๋าเนี่ยใส่ขวดน้ำทั้งแนวตรงก็ได้แล้วก็แนวทะแยงก็ได้นะครับแต่ว่านิดนึงก็คือว่าไอ้รุ่นนี้มันเป็นรุ่น ultralight นะครับก็พยายามจะตัดชิ้นส่วนหลายๆอย่างให้บางและเบาที่สุดตัวนี้ก็จะไม่มีไอ้นี่นะครับที่ใส่ trekking pole ไอ้ตัวใสๆที่เราเพิ่งบอกในรุ่นไคไปมันไม่มีนะตรงนี้นะครับ ว่าก็จะเป็นที่ล็อกแบบ trekking pole แบบว่าตรงนี้เขาจะให้เป็นช่องๆมาแทนเผื่อเราใส่ carabiner เพื่อไปล็อกของต่างๆแทนอย่างที่บอกตัวนี้มันเป็นรุ่นเบานะครับเบาทั้งตัวกระเป๋าเองแล้วก็เบาทั้งราคาด้วยใครเป็นมือใหม่ก็ Look นี่น่าสนใจมากได้ขนาดตั้ง50 ลิตรมาดูระบบ ด้านหลังบ้างนะครับระบบหลังของ Look เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นตะข่ายได้ทั้งเรื่องระบายอากาศด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่นุ่มนะแค่ตรงหลังเป็น ตะข่ายหมดเลยแต่ว่าตัวนี้ก็ยังให้ฟองน้ำมาด้วยความนุ่มบริเวณบ่าแล้วก็บริเวณเอวนะครับการปรับหลังนะครับเป็น ultralight ซึ่งตัวนี้มันเป็น one size ก็คือคุณสามารถใส่ได้หมดไม่ว่าคุณจะหลังยาวหลังสั้นแค่ไหนนะครับวิธีการปรับหลังมันก็ไม่ยากเลยครับมันจะมีตะขออยู่ตรงนี้ ตะขอตรงนี้ครับแค่ดึงออกแล้วก็เปลี่ยนไปใส่ที่ข้อใหม่ ดึงออกใส่ที่ข้อใหม่แค่นั้นเองหรือว่าใครที่อยากให้เราสอนเนี่ยก็เดี๋ยวคอมเมนต์หรือให้เราอัดวิดีโอแยกส่งให้ส่วนตัวอีกทีหนึ่งก็ยังได้นะครับทักแชทมาก็แล้วกันถ้าติดตรงไหนในใบไหนนะครับผม เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำเป้น่าใช้นะครับในงบไม่เกิน 7,000 บาทนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะถูกใจหวังว่าจะเป็นการป้ายยาที่ทำให้คนที่ไม่เคยซื้อเป้เลยเปิดใจว่าเป้ที่ราคาไม่ถึง 7,000 บาทมันก็มีแล้วก็เป็นเป้ที่ดีแล้วก็น่าใช้ด้วยนะครับทั้งฟังก์ชันต่างๆที่แนะนำไปก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบทั้ง Stout Amber Futura Pro นะครับ Kite และก็ Look ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากให้เราพูดถึงสินค้าไหนหรือว่าทำคลิปในหัวข้อใดหรือว่ามีสินค้าอะไรที่สนใจเป็นพิเศษอยากให้เราทำเป็นรีวิวหรือทำเป็นคลิปแนะนำอะไรทำนองนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนะครับจะมีแอดมินคอยตอบคอยดูตลอดเราก็พยายามอยากจะตอบหรือว่าทำคลิปในสิ่งที่ทุกคนสนใจครับออกมาให้ได้มากได้ครบถ้วนที่สุดยังไงก็ฝากช่อง The Puffin House Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจ The Puffin House นะครับ Instagram Line Facebook นะครับผมแล้วก็ช่องทางในแพลตฟอร์มการซื้อต่างๆนะครับ Shopee Lazada อะไรต่างๆเรามีหมดครบทุกช่องทางยังไงฝากทุกๆคนด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้เห็นคลิปเราเวลาที่คลิปเรา on air แล้วนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับวันนี้กิจจากร้าน The Puffin House ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย